อะไรแวบๆ จี เอ สี่ห้าสามหก ค่ะ มาดูว่าจะทำ สามหนึ่งสาม หรือไม่วันนี้ จี เอ สี่ห้าสามหก พอดีเซลคันอื่นๆก็จอดอยู่หน้าโรงรถจักรแล้ว เจ้าหน้าที่ลงมาสับประแจ อเมริกันทั้งหมด จี เอ จี อี เค แท้และแน่นอน จี เอ สี่ห้าสามหก วันนี้ทำขบวนธรรมดาที่ สามหนึ่งสาม กรุงเทพชุมทางบ้านภาชี ดูความคล่องตัวของ จี เอ อีกราว สิบ นาที ขบวนธรรมดาที่ สามหนึ่งสาม จะออกจากสถานีกรุงเทพ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดหยุดรถยมราช ตอนนี้ขบวนน่าจะเรียบร้อย สองแปดสี่ค่ะ เข้าชานชาลาที่ห้า มาดูว่าเป็น สี่หนึ่งสองสาม หรือไม่ วันนี้ไม่ล่าช้า เมื่อวานล่าช้าแค่ห้านาที ไปสวนกันที่แยกยมราช ลุ้นทั้งเจ้าหน้าที่ ลุ้นทั้งตัวเราด้วย ผู้โดยสารเยอะเลย ขบวน สองแปดสี่ มาไกลถึงจุกเสม็ด ใช้เวลาเดินทางราว สี่ ชั่วโมง วิ่งมาทันพอดี วันนี้ GEA สี่ห้าสามหก จุดหยุดรถยมราชค่ะ จอดแป๊บเดียว ไปแล้ว ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามหนึ่งสาม กรุงเทพชุมทางบ้านภาชี